ย้อนคำทำนาย กันและอ๋อม หมอดูดังเคยดูดวงเอาไว้ ชาวเน็ตถึงกับขนลุก กลายเป็นคลิปที่แชร์กันสนั่นโลกโซเชียล กับคำทำนายของอาจารย์ลักษณ์ในรายการราตรีสโมสร ซึ่งได้ทำนายดวง3ดาราหนุ่มดัง กันต์กันตถาวร อ๋อมอรรคพันธ์ และป้องณวัฒน์เอาไว้ แต่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้คือการทำนายดวงของสองเพื่อนซี้อย่างอ๋อมและกัน โดยเผยว่าอาจารย์ลักษณ์ได้บอกว่า กันต์เป็นคนมีเสน่ห์มาก ไปไหนมีแต่คนรัก จะสามารถครองใจประชาชนอีกยาวไกล มีสิทธิ์โอกาสโกอินเตอร์โด่งดัง อ๋อมตามดวงเกิดมาเพื่อดัง ความรักมีคู่ยาก หรือได้คู่จากต่างประเทศ หรือลูกครึ่ง งานนี้เหล่าชาวเน็ตก็แห่แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาอาทิเช่น ของพี่อ๋อมตรงนะ คุณป้องกับคุณอ๋อมถือว่าหมอลักษณ์ทายได้ใกล้เคียงมากเลย ทายน้องอ๋อมแม่นมาก ภรรยาเป็นชาวต่างชาติหรือลูกครึ่ง หมอลักษณ์สุดยอดมาก เป๊ะเวอร์ของอ๋อมอะ อาจารย์ทายแม่นนะ แต่อาจารย์ทายไม่หมดคงกักกักไว้ ถ้าคุณอ๋อมลักมิถุนปี 67 คือดวงตกนะคะ เพราะมิถุนปี 67 ดาวพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยตกภพวินาศ ที่สำคัญดาววินาศในพื้นดวง เป็นอุดแรงด้วย เราไม่เคยเชื่อหมอดู แต่เราเชื่ออาจารย์ลักษณ์ แกดูดวงชะตาเราเกือบ 80% เป็นต้น ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ